ด้ามมีดทำเองหรือซื้อ สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ของพี่คนนี้นะคะ พอดีพี่เขาถามมานะคะ ว่าด้ามมีดทำเองหรือซื้อนะคะ ของลุงทำไว้ใช้เองนะคะ อันนี้จะเป็นด้ามไม้ไผ่นะคะ แล้วก็หาได้จาก ทั่วไปเลยนะคะ แล้วอันนี้นะคะเหล็กอันนี้อ่ะมันจะเป็นด้ามมีดเก่านะคะ ลุงจะให้ช่างนะคะตัดให้นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะน็อตจะเป็นน็อตเบอร์ 21 นะคะ มันจะมี 2 ตัวนะคะน็อตเบอร์ 21 นะคะ ตัวหนึ่งลุงก็จะให้ช่างนะคะ เชื่อมเข้ากับมีดนะคะ มันจะอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ จะอยู่ในนี้นะคะ พี่ๆทุกคน ตัวนี้ไม่มีหลุดเลยนะคะ ตั้งแต่ลุงใช้มานะคะ คือดีมากเลยนะคะ เวลาเรากรีดยางหน้าสูงนะคะ เวลาเราดึงนะคะ มันจะมีความคงทนมากกว่ากันนะคะ พี่ๆทุกคน มันจะไม่หลุดนะคะ มันจะไม่หลุดนะคะ พี่ๆทุกคนเวลาเราดึงลงมาเห็นไหมคะ มันจะมีความคงทนกว่ากันนะคะ กับการที่เราเอาไม้ไผ่ ต่อเข้าไปในด้ามมีดเลยนะคะ วันนี้ก็แข่งกับฝนอีกแล้วนะคะ พี่ๆทุกคน พอดีฝนเพิ่งจะหยุดนะคะ วันนี้ค่ะ